อ่าพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อทางบ่าวจัน ได้เดินทางเข้ามาฮอดจอดถึงพี่น้องเอ้ยที่ทางของทางน้องส้มโอกับน้องหลอดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นนอนคืนแรกว่าซั่นพี่น้อง
สบายดี
อ๋อสบายดีลูกหลานสองคน
พระจันทร์คือแต่งตัวเท่แท้
บ่
โดย
ว้าวพี่น้องเอ้ยหมูมีหยังให้เด้มื้อนี้ <laughs> เอ่อมาแต่ไสก็มาพ่อนคือบ่เห็นลูกล่ะ
มาแต่ดงพุงแต่หมา
ไปเอาหมา
อืมใช้ใช้ใช้หมามาเบิดเลย
โดย
โอ้เศร้าแวกแวกอยู่
เป็นห่วงมาน้อย
โอ้ใส่เบิ่งหันพี่น้องอะหมูหมาเป็ดไก่เอามาครบเบิดแล้วบ่บาดนี้
ยังยังเฮือนอ่ะสบายดี
ยัง
โดยสบายดีแม่สบายดีสบายดีทางอ้ายเพิ่นทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะว้าโธ่
ยัง
พากันอพยพเมื่อเอาหมาเมื่อกี้นี่
โดย
เข้ามาหาน้องเพิ่นรอบนึงแล้ว เห็นแต่ทางอ้ายเพิ่นอยู่ผู้เดียว
โดย
เนาะเออเอามาจักโตหมามีจักโตลูกละ
สองโต
อื
มาหนึ่งก็มาหนึ่ง
ม
ตัวน้อยกับตัวใหญ่
ไปแล้วมัน อ่าเป็นห่วงเนาะ
โดย
โดย
เอ
เคยเลี้ยงเลยแต่ก็มาเฮาอยู่แล้วก็มันเย็น
อ
ย่านมันบ่ได้กินข้าวมามาหน่อยไปอ่ะมาน้อง
สบายเลย
อืมไปก็เล่นใส่เจ้าของรถ
มา โดย
อ้าเต้าพี่น้องไงเนาะ
โรซี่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 
ใช้เอิ้นเพิ่นมาอยู่
โรซี่มามิ
เฮ้ยลูซี่ลูซี่
โรซี่
โอ้เป็นอันแต่แพงแท้นี่พี่น้องเอ้ย
ได้
อ้าจังพอ
เห็น
จังพอจังว่าปะบ่ได้แล้วอันนี้เนาะ
น้องรถ น้องรถอุ้มห้องอีอีอี
มากันเนาะ
อื
อีไหนคือจะเป็น
ม
คือเป็นคนเฮาน่ะถาม
เอ่อให้กว่าแมวอันนี้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นแมวบ่อันนี้บ่ เออ
ขอน้ำเจ้าหรือขอน้ำเขาเขาให้
โอ้หมาหมาหมาก้าน <laughs> โอ้ชื่อเพิ่นนี่ได้ลูกล่ะ
โดย
โรซี่
โลซี่
โดย
ป๊าดโธ่ <laughs> ชื่อโลซี่ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เด็กว่าเนี่ยมันยังได้ซื้อโรซี่วะคือห้องโรซี่ไว้
อืม
ห้องเพิ่นเพิ่นเล่นเดี๋ยวบัดนี้มาหา
เออ
ห้องโรซี่โรซี่แล้วก็มาแล้วบัดนี้
พากันกินข้าวแล้วบ่ลูกหลานมื้อนี้
อัน
ยังยัง
ไปว่าจะกินข้าวแล้วพอเหิมเพิ่นมาบัดนี้ก็เลยไปซะบัด
อืม
เพิ่นก็ซื้อข้าวปุ้นแน
บ่
่
เออพาไปเอาหมามื้อนี้เนาะ
โดย
เบิดแล้วบ่ข้าวของบัดนี้แม่
อันยังยังตูบได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ยังเฮือน
อ๋อเป็นโค้งไม้โค้งหยังนั่นบ่สิม้างเอาเลย
เอาและอัน ตูบเป็นหญ้าเป็นหยังเด้
อืม โอ้ต้องได้ไปขนมาอีก
โดยแล้วก็เป็นรักเป็นหยังหันอีกตัวใดมันงามแล้วก็เฮาก็เอา
เออ อื
ตัวใดมันโคตรละงอกละแงกเราบ่เอา
ม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเพราะว่ามื้อนี้อันช่วงนี้บ่าวจัน รับทางแม่ใจดีเพิ่นอยู่เนาะเอ่อยังปะเพิ่นบ่ได้เอ่อแม่เพิ่นมาเยี่ยมมายามทางบ่าวจันบ่มีเวลาเวลาแล่นไปซ้ำมื้อนี้ก็แล่นเสียสละ
โดย
เอ่อเวลาว่างหน่อยนึงยังสิแล่นไปรับเอาเพิ่นไปกินข้าวอยู่มื้อนี้ก็เอ่อก็เลยแวะมาหาทางลูกๆก่อนเนาะ
โดย
เอ่อน้องส้มโอน้องหลอดเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะเป็นที่ใดน้องหลานนอนคืนแรก
นอนแจแม่
ม่วน
บ่นอนม่วนอยู่บ่
เต้งก็รับลืมแจ้งบัดนี้
บ่
มึนมึนได้ว่าบ่เห็นน้องโอลูกแล้ว
อืมลุกจากโมงเลยล่ะลุก
ลูกแต่ค่ำๆนี่แหละ
เออ
แจ้งมืดชุมเหล่า
เออประมาณตีห้าตีสี่ตีห้าได้ลุกเลยเนาะ
โดย
อ๋อเห็นเดียวเห็นรถถีบรถถีบไหมบ่นี่
ที่
พอเตียงพอเตียง
อืมซื้อติดลนแด้
แต่วันที่สามสิบเดือนหลัง
โอ้
เพิ่นเอามาให้เมื่อคืนนี่
เออเพิ่นก็ได้อันแก้มาให้เลยบัดนี้พี่พี่พี่มาเบิ่งอยู่หั่น
บ้านนี้ลืม
หมุงรับหมุงนอนก่อนพี่น้องเอ้ย
ลืมมาแต่เอาไปเมีย
อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์
โดย
ไต้มีดอกเดียวบ่ลูกละ
โดย
อืมผู้ใช้มุงนอนเจ้ามุงได้อันนี้
พาน้อยอยู่กลางน้องหลอด
แจ้งน้องหลอดติดกระตา
เอ
กระตาเสื้อผ้าทุกคนขังเนี่ย
อ เป็นเพียกกันนอนหุ่มหุ่มกันอยู่เนาะ
โดย
โอ้คัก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 พี่น้องเอ้ยพี่ทางรถกับสีชมพูต้องอยู่เนาะ
โดย
ม่วนบ่นอน
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
นอนรับไว
รับไว้อีก
เราไว้ได้นอนดึกเด็ก
<laughs>
สิบเอ็ดโมงพากันนอน
เออยัง
พากันอยู่ในเดินนี่
สบายดีพ่อยาว
สบายดีพ่อยาวผู้ยาวก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางนั้นอ้าตาเพิ่นขี่รถจักรมาผู้เดียวเพิ่นเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่างๆเนี่ยกันเลย
บ่
อยู่ได้ก็เมื่อย
เนาะยังบ่ทันได้อพยพมือบ่ลูกเต้า
มามื้ออื่น
นอนอีกมื้อแลง
ตอนแรกก็ว่ามื้อนี้
เออ
หมอเพิ่นยังบ่พร้อมให้
อืมยังเบิ่งอาการก่อน
โดย
ยังเป็นห่วงทางแม่เพิ่นอยู่เนาะ
โดยแม่นแม่น
โอ้
อ่าหาเวลาออกมา
โดย
สิว่าไหนๆเนาะเจ้าก็คือสิฮู้มีลูกน้อยนะ
แม่นแม่นฉะนั้นก็เงียบเงียบ
บ่ได้ว่างว่าบ่ว่างก็คือนอนมื้ออยู่นะบ่จันมันเป็นแบบใดนะ
<laughs> แม่นแม่นมันคะนิ่งมันเป็นห่วงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเจ้าก็ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ย
มาบ่ว่างนอนเบิดมื้อเบิดเว้นว่าว่าว่างไงเขาก็
<laughs> อืม
พอดีแบบว่าเฮ็ดให้ก้ำกึ่งอะนะ
อืมก็เลยแวะมาเยี่ยมน้องเพิ่นมื้อนี้เนาะเอาแป๊บนึงเสียพี่น้องเอ้ยให้น้องเพิ่นรออันเบิ่งอยู่หั่นมีต้นอิหยังแน่เพิ่นขนมาหั่นพี่น้องเอ้ย
กล้วยแล้วก็
ปอมาพี่มีตู้มาพี่มาพี่ <laughs> อ้าพี่พี่น้องเอ้ย
ดอกคำแคน
บ่ดอกคอนแคนก็มี
โดย
อ๋อโธ่
ค่ะ
เออ
แล้วก็
ต้นมะคุงก็มี
โดย
ต้นขี้หู
ต้นมะฮุงแล้วก็ต้นนั้นมะพริก
โธ่
ต้นอันนี้
เออ
มะทั่ว
ต้นมะทั่วก็มี
บ่นั่นดอกนี่ต้นดอกคอนแคน
เออ
ต้นกล้วยสีเขียว
หัวคา
คอนแคนนี่คือสิเอามาปลูกคือกันบ่นี่
โดย
อ้าโธ่
ปลูกพอได้เด็ดเด็ดพอดี
<laughs> ทางนั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะต้นไม้เลี้ยงน้องเนาะตัวน่ะ
โดยไม่ไม่ไม่เชิงไผ่
แม่สังไพบ่
โดย
โอ้ต้นกล้วยต้นหยังเพิ่นกลนมาเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอามาหมด
เออสิเอาลงแถวใดแม่นี่สิแถวนี้บ่ ก็ใกล้น้ำนี่แหละเนาะ
โดยพอเตียงเพิ่นก็ว่าอันนี้เพิ่นเอาไว้ใกล้ๆแน่พอได้ห่มเพิ่นว่า
อืม อืมแม่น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 
บ่แม่นพอเตรียมพอเพิ่ม
เตียง
<laughs> เออพอเตียงพอเฮิมเอ่อมาเบิดแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
เอ่อเพิ่นคนมาพี่น้องเอ้ย
เลยยังแต่ก็ มันขากระจาดกับหญ้า
เออเอามื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวเราเว้าสิไปคนซอยอีกแล้วกันเนาะ
โดย
เอามาทางพี่มาพี่บาทนี่เนาะเอ่อมาทางรถระเบ้าพี่ ระเบ้ามีแนวมาฝากได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มามือเปล่าได้นี่เนาะ <laughs> เออมุงนั่นมุงจูพื้นจูไฟเนาะทางน่ะป๊าดถูกพี่น้องเอ้ย เอ่ออันนี้เป็นถ่านบ่จูถ่านบ่
ทานทานไปรับจ้างเพิ่นนั่นแหละรับจ้างหายนั่นแหละ
อ๋อ อื
ขอไว้เศษเพิ่นแน่แล้วก็
มนี่หมอแหกแต่กระโปะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทาน
ยังบ่ค่อยเขา
ตากแดดตอนหนึ่ง
<laughs> แดดมันส่องบ่
โดย
โดย
เอาตัวนี้กั้งเอา
โดย
โอ้พากันอดอยู่ซะก่อน
ตั้งเทิงๆผัดมันออกหนู
อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ยค่อยเป็นค่อยไปยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดเนาะ
โดยโดย
อ่าทางบ่อ่าตัดภาพมาทางพี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ
แข็ง
เอออันนี้เห็นเจ้าว่าบ่มีฟอยกวาดบ่
โดย
อืมก็เลยเอาฟอยแข็งมาให้สองอันเด้อมื้อนี้
โดย
พากันทำความสะอาดอันบริเวณบ้านเจ้าเนาะ เออพี่น้องเอ้ยแล้วก็
เตาะ
กระเตาะสบู่
โดย
แล้วเว้าเห็นเจ้าเมื่อวานนี่เห็นอันเดียวเนาะ
โดย
ก็เลยซื้อมาให้สีชมพูเลยมื้อนี้อ่าสองอันเนาะ แล้วก็ หมักพริก
โดย
อ่าเอาเอาเอาคนมาพุ่นเอามามาพี่ไอ้มาแบกเอาเข่าโยพี่น้องเข่ากระสอบใหญ่ๆกระสอบหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เออ
ตัวไหนก็แม่น
แม่นลูกละเอาเอาไปป้าไปอัน
ตกไข่แตก
ทางเจ้าผมไป อันนี้เป็นไข่อันนั้นอันไข่ปิ้งไข่ปิ้งได้อยู่แบกไปเลยแบกเลย
ไก่
มาเอาอันนี้น้ำ เอออันนี้ไว้กินแรงได้ตัวนี้ได้ปิ้งไก่กับไข่
เกลือ
กับเกลือโอ้โอ้โอ้ <laughs> อ้าว
โอ้ย กินจะแล้วเนาะ
<laughs> ฮึบได้บ่ได้บ่อ้าว โอ้พี่น้องเลย น้องๆเพิ่นก็ ตื่นเต้นเนาะได้อยู่ที่ใหม่ว่าซั่นพี่น้องเลย อ่ามาเบิ่งอยู่หั่นมีทั้งข้าวกระสอบใหญ่นึงเอากินข้าวตัวนี้ก่อนเด้อ
โดย
เนาะย่านว่ามีมันย่านมันมอด พี่น้องเลยเอาข้าวก่อนเอาออกมาเบิ่งอยู่ลูกล่ะ
โดย
เอาใส่กระตาเจ้าอยู่ มีหยังแน่หั่นเราเอาซื้อเมื่อกี้นี่พี่น้องเลย
สี่อัน
เออซื้อมาให้คนละอันเด้อ
โดย
สี่คนคุณเจ้าเนาะ
ปลากระป๋อง
เออจับมาให้เพิ่นเบิ่งจับออกให้เพิ่นเบิ่ง
<laughs> เดี๋ยวเรียกเอามักสีใดเรียกเอาเลย
ปลา ปลากระป๋อง
ปลาป๋องแพ็คหนึ่ง
ปลาบัว
โดย
สบู่แผบ ยาสระหัว
เอาเอามาปองให้ให้เพิ่น
น้ำซีอิ๊ว
เอาออกมาเอาออกมา
เบิ่ง
แป้งนัว
<laughs>
แผบ
โอ้พี่น้องไงเนาะ
แผบ
ก็อิหยังปิ้งไก่
ไก่
ปิ้งไก่พร้อมเนาะ
โดยแล้วก็มะพริกเกลือ
แล้วก็เกลือเนาะ มักพริกมักพริกก็เอามักพริกห่าวพี่น้องไงเพราะว่าน้องเพิ่นยังบ่ทันมี
โดย
อ่าตู้เย็นเนาะ
โดย
ยังบ่มีพื้นบ่มีไฟ
โดย
เอ่อถ้ามีตู้เย็นยังว่าเอาเข้าตู้เย็นไว้อันนี้เอ่อเอาบักพริกห่าวมาไว้เนาะจังได้กินเฮิงเนาะ
โดย
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเอ่อข้าวกระสอบหนึงเอาข้าวไว้ในเด้อเด้อ
โดย
เนาะพี่เออ
อะไรจะครึ่งเขา
อื
เอาเขาครึ่งครึ่งบาท
มพี่น้องเอ้ยเออกึ่งเอากินตัวนี้ก่อนเด้อแม่เด้อ
โดย
เอ่อย่านว่ามันอ่ามีมอดพี่น้องเอ้ยเอ่อเอาตัวนี้ก่อนโอเค
เออตั้งหันละ
เออเอาไว้ข้างในรถ
ตั้งหันละเออ
เออตั้งไว้เลย
เออตั้งข้างในก็ได้
<laughs> พี่น้องเอ้ยอืมเอามื้อแลงนอนคืนที่สองมื้อแลงเนาะ
โดย
โดย
สิพันยัง
เออ
บ่พันหยัง
จักสิ บ่ได้พันหยังบ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้พันหยัง
บ่
บอกแล้วบ่าวนี่กว่าพันดีกะ
มีแต่ว่า มีแต่อันไปไต่ธูปไต่เทียนน่ะขออยู่ขอเซาว่าบ่ให้ท้วงให้ถามให้
อืม
ท้วงให้ตื่นได้ว่ะ
เออมาอยู่ขอเพิ่ง
มาพัก โดยมาอยู่พัก
เอ่อห่มโพห่มไส้น้ำเนาะบ่ให้ทักบ่ให้ถาม
โดย แล้วเราบ่ได้ถามเรื่องเรื่องเลข
อืม
มีแต่ว่าเราไต่ธูปบอก
เออบ่ปัญหาดอกเรื่องนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มันอยู่กับผู้มักผู้ดิ้นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมเอาแยกอันคนอันเอาเด้อบาดนี้อีหล่าเด้อเอ่อสบู่กับแพ็คบักใหญ่ๆยาสะหัวก็ซื้อมาให้สองอันเลือกเอาเด้อสีหยังสีหยังเด้อเอ่อบ่ต้องญาติกันเลยอันนี้ก็ซื้อมาให้ดอดใหญ่ๆโลดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมเอาเอาเอา
พอแม่เฒ่าเจ็บแขวยังก็เจ็บแหละของแม่เจ็บแขว
เออ
ไม่เท่า
ที่แขวก็บ่ได้
<laughs>
นี่ก็หยำนี่หยำบ่ได้อยากกินข้าวก็
เอ ออันนี้ของเจ้าบ่อืม
โดยเพิ่นให้เอาคนละสองอันบ่
เหลืออันหนึ่ง
คนละอันเนาะซื้อมาให้คนละอันเด้อ
โดย
เออพี่น้อง
โต๊ะสนิทของเรา
อืมเอา
แม่นมีเกลือมีข้าวมีหมักพริกมีกระเตาะสบู่น้ำเมือกน้ำมันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้ำปูน้ำปลา
นี่เด้
อ่ามีไข่แล้วก็แพบไว้ซักส่งซักเสื้อทุกเจ้าเด้อ
ไข่
โดย
เบิ่งคือซึ่งสิสะอาดอยู่ดอกน้องๆเพิ่นก็ได้เนาะเออรักษาตัวเองได้อยู่
เออดำดำย้อนไปอันเข้าป่าเขาดกน้ำพ่อเฒ่านั่นแหละ
บ่
ไปหากินหาฟืน
อืมเจ้าก็ไปหาบ่อีกละบ่ครับ
หาสะ
<laughs> เก่งแท้เนาะ
สมโออยู่น้ำยาบ่ให้ไป
อืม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 
เป็นแม่ยิง
โดยตั้งมุกตั้งใจพากันอยู่นี่ซะก่อนบัดนี้เนาะ
โดยโดย
อ่าอันสิ่งของที่มันยังบ่เบิดก็เดี๋ยวจังทยอยไปเอาเนาะ
โดย
เพราะว่าเครื่องของสำคัญสำคัญมาเบิดแล้ว
โดย
หมู่มาก็มาครบเบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ผมบ่มีทางห่วง
ยังแต่ตูบ
ยังติดตูบ
ยังแต่ตู
<laughs> เอ่อห้องน้ำห้องในเข้าสะดวกสบายเนาะ
โดย
ใต้อันน่ะไฟเอาเด้อกลางคืนกับลูกละ
โดย
มีอยู่บ่ไฟโคม
บ่มี
บ่มี
อืม
เพิ่นไต่
พอได้แต่ตัวเดียวนี่เยิงเนาะ
โดย
โอ้เวลาเข้าห้องน้ำมันก็มืดแล้วนี่เนาะ
มืดไต่เทียนเขาเพิ่นประดับอยู่หั่น
บ่ เอาเทียนบ่ค่ะ
กล้าเขาเอาไปถ่ายนะ
โดย มีเทียนเล่มหนึ่ง
<laughs> เออเอาเอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันยังบ่เข้าที่เข้าทางคำมาก็ปิดประตูว่ามีแต่ว่าอันปิดยังมีอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะอ่ามันเดืออยู่
โดย อัน โดย
อ่าดึงตัวนั้นเกาะไว้เด้อบ่เลย
โดย
อ่าย้านขโมยมาลักเนาะ
ก็ไว้เลย โดยใส่กระแจนะ
อืม
เอาโซ่มาใส่แล้วก็เกาะกระแจไป
นอนสบายบัดนี้เนาะบ่ต้องเป็นห่วง
โดย โดย
เอ้อพี่น้องเอ้ยอ่าดีอกดีใจหลายคู่หลายคนเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
โดย
ที่ว่าเห็นน้องๆเพิ่นพากันอพยพมาพี่จักทีหนึงว่าซั่นเนาะ
โดยโดย
อืม
ก็ขน้อยก็ดีมกดีใจ
นะ
อืม
ตรงจะอยู่
บ่มีหยังแบบว่าสบายนะเราอยู่
อย่าสวยสาระกันอย่าพิจารณา
อืม
ส่วนตัวเราเองล่ะบ่คืออยู่ส่วนตัวร่วมเพิ่น
อืมเคยคิดเคยฝันอยู่บ่แม่ว่าสิได้มีมื้อนี้
ก็ก็บ่เคยคิดเคยฝันแต่ก่อนมีแต่คิดว่าโอ้เฮ็ดได้เดสิมีคือหมู่เฮ็ดได้เดสิได้คือหมู่หั้นนะ
แต่ก่อนเนี่ยนะ เออ เออ
นอนไปคิดไปคิดมาน้ำตาออกเลยบัด
<laughs> เออบัดนี้รถเกินความคาดหมายเนาะ
โดย
เอ่อที่ทั่วที่ทางกว้างขวางพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีหม้องพักหม้องเซาเนาะมีน้ำมีท่าเพิ่นรองรับไว้ท่าเลยสบายสบากเสบยพากันเฮ็ดกันสร้างอันปลูกผักปลูกหญ้าเด้อลูกหลานเด้อ
โดยโดย
โดย
เอ่อปลูกผักให้มันติดแน่อันหมากกล้วยเนาะคักได้หั่นพี่น้องเอ้ยพอได้อันเอาใบมันมุก
โดย แม่นอยู่
เนาะยัดหยิบคันหมากบงหมากวิงก็ได้
บ่ได้อั่น โดย
เนาะอืม
แม่สัตว์บ่มี
อืมโดยโดยโดยเอาเนาะอ่าฟังทางนี้เด้อลูกหลานเด้อบัดนี้นั่งเฮียงกันเด้อเนาะเดี๋ยวเราบ่าวถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งก่อนอันนี้ก็บ่แม่นข้าวของของอันทางละบ่าวได้เนาะอ่าเป็นข้าวของจากแม่สุมเจ้าเอิ้นแม่ก็ได้เด้อ
โดยโดยขนมมักเอิ้นแม่
เอิ้นแม่
บ่
เอิ้นพ่อบ่จัน
เอ อ โดยเป็นของทางแม่ใจดีของสุมเจ้าเนาะ
แม่ดี
แม่ดวงจันทร์เด้อ
แม่
โดย
เพิ่นอยู่ทางประเทศเยอรมัน
แม่
โดย
แม่ดวงจันทร์
แม่ ดวงจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะชื่อเสียงเพิ่นอ่าเพิ่นมีโอกาสเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามอยู่
โดยโอ้
โดย
เอ่อมื้อนี้เพิ่นมามอบอ่าเบื้องต้นซุมเจ้าก่อนเนาะเป็นข้าวสารอาหารแห้งครบวงจรในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเต็มเนาะเอ่อเครื่องอำนวยความสะดวกของซุมเจ้า
โดย โดย
โดย
โดย
เนาะอ่าฝากให้ซุมเจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เริ่มจากน้อง
ขอบขอบคุณขอบใจหลายเด้อบุญคำบุญชูเด้อ
ขอบคุณนำหลายๆเอา
โดย
บุญคำบุญชูอยู่ดีมีแฮง
คุณชูให้ร่ำให้รวย เอา
สุขภาพแข็ง
<laughs>
เพิ่งล้านเพิ่งบุญขะน้อย
แรง แม่ป้า
ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่า
ผู้ใดกะ ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าพ่อทุกๆคนคือกัน
โดย
ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่ารวย
ขอเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน
อืม
รวยส่ำท้องฟ้า
นี่ล่ะ
บ่
ทำพุ่นละทำเทวดาพุ่นละ
ว้าโธ่รวยสำท้องฟ้าเลย <laughs> เอ่อน้องหลอด
โดย
ใจละลายบุญค้ำบุญชูอยู่ดีมีแฮง
อวยพรให้แม่เพิ่นแหน่แม่ดวงจันทร์เด้อ
แม่ดวงจันทร์
สุขภาพเข้มแข็ง
ว่า
แม่ดวงจันทร์ก็ขอให้รวยขึ้นกว่าเก่า
อืม
รวยสุดท้องฟ้าซะ
โดยเนาะ
พอทุกๆคนนำแหละ
คนนำที่เอา
<laughs>
คน
ผัวเอามาให้นั่นแหละ
โดยเนาะยินดียินดีเนาะพวกลูกๆพวกพ่อๆ
สุขภาพเข้มแข็ง โดย
บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เด้อ
ก็ดีดีใจ
โดย
อืม <laughs>
ทุกคนที่มาหาที่เอามาให้กินว่าซั่นซะ
โดยพี่น้องเอ้ย
บ่จันก็คือกันขอให้รวยขึ้นท้องฟ้า
มีสุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย
พอจันคือกันรวยส่ำท้อง
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
รวยร่ำรวยกันร่ำรวยหมดคนที่เอามาให้กิน
<laughs> โดยโดยโดย เอาอ่าดีใจบ่จันก็ได้เนาะเห็นชุมเจ้ามาฮอดหม่องฮอดบอนแล้วก็ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่
โดย โดย
เนาะอ่ามีหยังมีหยังเดี๋ยวบ่จันสิเข้ามาดินน้ำใหม่
โดย
เนาะมื้อนี้มาไวก็สิไปไวได้อลูกหล่าเอ้ย
โดย
เนาะพากันหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อ
โดยกินที่
กินปลาปองกินกินไก่
กินสิกินข้าวปุ้นพอเฮิมซื้อให้นั่นแหละ
อืมปิ้งไก่ปิ้งหนึ่งซื้อมาให้มากิน
โดย กับปิ้งเอ็นกินปิ้งเอ็นก่อนกลางคืนนี่กินปิ้งปลาเด้
อืม <laughs>
อืมเพิ่นซื้อปลามาให้
เอ่อ ผู้นี้ลูกเนาะ
โดย
อ่าหลายคนอยู่ถามเข้ามาว่าเพิ่นคือสิบ่ค่อยปากว่าซั่นเนาะ
โดย
สิเงียบๆบ่
บ่ค่อยปากค่อยเว้าดอกเฮาใส่หยังนี่ได้
เออ
ก็ใส่ขุดๆใส่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดล้างถ้วยล้างบวง
อืม เอ่อ
เจ้าของบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดหลายนำ
อันนี้ลูกหล่าบ่
ลูกผู้ที่สี่ที่ห้า
อ๋อเดี๋ยวเอามือลงโลดลูกหล่าเอามือลงโลดบ่นุบบ่ก็อย่า
คนนั้นนั่นกลางผีว่าซั่นซะ
<laughs> เอออ่าอยู่นำเจ้าตลอดผู้นี้เนาะ
โดยอยู่นำตลอด
อืมเพิ่นเป็นไปซี่แต่เกิดพุ่นบ่
ก็ตะกี้ก็ก็เว้าอยู่ตะกี้
อืม
ไปขับเรือกับแพแก่หินอ่อนบ่แก่กระเทียมบ่ตะกี้หั้นนะ
โอ
ไป้ไปไปแก่
เอ่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เนาะแต่เป็นคนบ่ค่อยปากน้อยเนาะ
พอก็เว้าอยู่ โดย โดย
ฟังเข้าใจเบิดเนาะ
โดยเข้าใจหมดแต่แต่ว่าเขาเว้าคำหนึ่งเขาบ่ได้ยินนี่ก็แล้ว
<laughs> อืม
มันหยังไอ้น้อย
นี่อ้ายเอน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
เชย โดย เซยอยู่บ่นี่
อาจังใดก็ฝากทางอ้ายนี่แหละเนาะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เด้อเบิ่งน้องๆเพิ่น
โดยให้มือนำเพิ่นในติล่ะ
เนาะโดยขอบขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่ามีผู้ชายอยู่ในเฮือนก็อุ่นเนาะ
โดย
อ่าพอเพิ่นนี่แหละเป็นอ่าเสาหลักเอ่อครอบครัวหยุ่มน้ำหยุ่มท่าเห็นมาเพราะว่าเห็นเพิ่นเนาะหยุ่มน้ำเนาะ
โดย บ่ <laughs>
<laughs> เมื่อยบ่หนักอยู่ได้เนาะเมื่อยเนาะ
สูบบอกให้เขาเรื่องในห้องน้ำน้ำ
อืม
อืมชูมาเบิ่งดูเพิ่นว่า
เต็มหมดทุกถัง
<laughs>
เออไปเบิ่งดูเป็นหยังในห้องน้ำเพิ่นว่า
เออ บ่
เปิดเบิ่งน้ำเต็มมาเลย
บ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ไปเบิ่งอยู่หั่น
เลย
ทางลุงเฮิมกำลังสิเข้าห้องน้ำอยู่หั่นพี่น้องไอ้ผู้พาพาพาขอเบิ่งห้องน้ำก่อนลุงเฮิมไอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งกว่าตายเนาะผู้เสียงขวกขวกอยู่ <laughs> เออเห็นนี่ล่ะบอกว่าเมื่อคืนนี่อันมันมืดแล้วว่ะเนาะอืม
จะมากล้าเข้าไปถ่าย
โดย <laughs> เอาจังซั่นนี่ล่ะเราเว้ามื้อป้าก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
เออมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวเว้าสิเข้ามาดินน้ำใหม่เนาะ
โดย
อืมเอิ้นพ่อก็ได้เนาะ
โดยพอจัน
เอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแต่ฮักแต่แพงน้องๆเพิ่นก็ได้
จัน
ความยังให้ได้ให้ดีกว่าบ่ตัวเองผู้เกิดกำเนิด
บ่เออเป็นแต่แพงเป็นแต่แพงพี่น้องเอ้ย
พอหมด พาห้องลูกพาลูกพาหลานห้อง
เนาะ อืมเอามื้อหน้ามื้อในสิมาอ่ากินผักกินหญ้านำเด้อพากันปลูกไว้หลายๆเด้อ
โดย
ผู้อ้าวจกหลวดลวดออกมาแล้วทางนั้นพี่น้องเอ้ย เอาเอาใส่ให้มันแล้วกันกว่านะ
สบายดีเด้
<laughs> สบายดี
อพี่น้องเด้อ ฟ้าวเลย
ข้าว
ดูเท่าเลยมันบ่ค่อยบ่ค่อยดีปานใดช่วงนี้นะ
อื อฮึ
เท่าเลยมันบ่มันบ่ไหวนะบางเทื่อต้องแล่นนะบ่แล่นยอดได้ซุมื้อน่ะ
บ่ สายยุ่มบ่ค่อยดี
เอาเอาเอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่นะมาเบิ่ง
<laughs> เอ่อโอเคโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเผาเมื่อว่าจันกะเงินสิเผาเมื่อก่อนบาดนี้
โดยโอเคลูกก็สิเมื่อคือกันนั่นแหละ
อ่า บอกทีมงานบัดสุขุทุกคนได้มื้อนี้ว่าแม่เพิ่นนัดกินข้าวบ่ไปบ่อยู่เพเมืองฟ้าเด้อ
ไปเมืองฟ้า
แม่น
เอาฉันข่อยกับบ่เมื่อได้ซั่นน่ะ
แม่นไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อก็ได้
พ่อกันอยู่พุ่นเนาะโอ
แม่น้
ย
โดยโดยไปเพิ่นสิเลี้ยงข้าว
ขอบคุณเด้อแม่เด้ อ เอาเต็มที่เลยแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะยังบ่ทันกินข้าวเลยเด้ว่าสิตอนแรกว่าสิได้ออกไปกินข้าวบ้านธาตุนี่ว่าสิกินข้าวปุ้น
เออ <laughs> บ่ อ่าบอกแม่เพิ่นก่อนซะพี่น้องเอ้ย
โดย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 
เนาะบอกแม่เพิ่นบ่ให้อันเอ่อมากะยามมื้อนี้ลุงเพิ่มเพิ่นหิวจัดแบบนี้ข่อยว่าเพิ่นจัดหนักแท้ๆแล้ว
เฮ้ย บางเทื่อบ่ทันได้กินจุกก็มีนะว่าจันเอ้ย
<laughs> บ่เออไปๆพี่น้องเมื่อรับเอาแม่เพิ่นก่อนเนาะ
โดยโดยโดย เจ้าเจ้า
เออพ้อกันอยู่พุ่นเด้อ โดยไปอีหล่าบ๊ายบายเด้อ
โดย
บ๊ายบาย
โดยสบายดีเนาะไปพี่น้องเอ้ยเมื่อป้าก่อนลุงเฮิม
โดย
ยามใด
อ่าอันนี้ก็ เต็มหลังรถเอิ้นเทินพี่น้องเลยเนาะอ่าขอบบุญขอบคุณทางเอื้อย ดวงจันทร์หลายๆเด้อเนาะอ่าก็ขอให้เอื้อยใสสว่างคือดวงคือเดือนนี้เด้อเอื้อยเด้อเนาะที่สดสวยครอบครัวของบ่จันเข้ามาเพิ่นสนับสนุนเอาไปมอบให้แม่ตุ้ยว่าซั่นพี่น้องป๊าโธ่ดังซ้ำสิดังอันนี้พี่น้องเอ้ย
โดยมาแต่ใช้ว่า
เนาะสาวกระสอบ
มาแต่ใช้นี่นะ
ไปซอยซื้อน้ำน้องเตี้ยเพิ่น
เออ
อ่าสอบละสี่สิบพันเบิดแปดแสนพี่น้องเอ้ย
เอ้เพชรเราเห็นแล้วได้สิบสอบไปได้หั่น
อันนั้นสิเอาอยู่
โอ
เอ้ อเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นให้ซื้อน้ำเอื้อยเพชรนั่นแหละแต่ว่าเห็นหน้าแล้วใหม่ว่านี่รถ
โดย
โอ้ยสงสารเรา บ่อยากให้เราเฮ็ดกะยาเพิ่นว่า
โอ้ยเราสู้อยู่แล้วเราเฮ็ดนั่นอยู่แล้วบ่ต้องอันนี้เราอันบ่ให้เราเฮ็ดนี่แล้วสิเฮ็ดกินหยัง
อืม เออ เดี๋ยวเราสิซื้อซอยแล้วอยู่สิบสอบอันนั้นกับพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเอาน้ำเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย โดย โดยโดยโดยเอาเอาโอเคโอเคเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> โดยเอามือป้าก่อนเด้อน้องเพิ่มเด้อ
โดยเจ้าเจ้าเจ้า
มือป้าก่อนเบาอันยาวพี่น้องไง
โดย
สุขกายสบายใจเนาะ เอาพี่น้องไงขอบคุญขอบคุณในไลน์มื้อนี้ก็มอบหมายให้บ่าวจันมามอบข้าวสารอาหารแห้งให้ทางน้องส้มโอเพิ่นขอบบุญขอบคุณในไลน์เด้อเด้อเนาะมื้อหน้ามื้อใน แวะเข้ามาดินน้ำน้องเพิ่นใหม่อีกเนาะมื้อนี้ขอลำลาเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะพบเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง บัดสุขุสุคนเด้อ ที่เข้ามารับมาชมเนาะหากบ่าวจันก็ฮักน้อยๆแต่ขอให้ฮักนานๆคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย